นะครับ นี่เราจะมาดู
ไหนอันนี้ของครูฟ้าไง ครูฟ้าลบออกไปหมดแล้วอ่ะ
ที่ผมเล่นนะครับ
นี่นี่นี่ อ๋อนี่เหรอ
นี่ก็ผมนะครับ
ของครูฟ้า
นี่สาวน้อย นี่ผมไปจับคู่เจอนะครับ
อ้าวแต่ครูไม่เห็นบอกเลยว่าเริ่มเรียนตอนไหน
ผมจะปรับไปเป็นนักไวโอลินนะครับ
ไลน์หนึ่งหรือเปล่า ก็ต้องเสียตังค์แล้วก็เข้าอีกไลน์หนึ่งหรือเปล่า
ก็นั่นแหละแต่ครูเอาออกแล้วอ่ะ
ดูไปเพลินๆเลยนะครับ
ของป.6ครูเอาออกหมด
อันนี้ผมไม่ได้เล่นนะครับ
ครูลบออกหมดเลย
แต่ตอนนี้ผมเล่นแหละ แต่ว่าผมอัดเอาไว้ในข่าวเก่า ดูไปเลยนะครับ น้ำหอมกับนักไวโอลินได้จูบกัน นักไวโอลินยังตีไม่โดนเลย นี่ผมปั่นแชทเองนะครับ
24 เมษายน จนถึง 7
ก็เป็นนักไวโอลินนะครับ ไปไม่ค่อยได้เลย
อ๋อ
ตีไม่ได้สักคนเลยเก็บแค่หนึ่งเลยนะ
ฮะ
หาไม่เจอ โอเคเจอรอยเท้าแล้ว
ถูกแล้ว
เดี๋ยวผมจะปิดตำแหน่งที่รอดชีวิตนะครับ
ถูกแล้ว
เปิดก็ได้
24
เปิดก็ได้ ให้มันเห็นคนหน่อยว่าคนทำอะไรบ้าง ดูกันไปเลย นี่ก็จะดีหน่อยเพราะว่าจะได้ไม่เห็นแค่ผม จะเห็นคนอื่นด้วย ตอนนี้นักบินกองทัพหญิงเขาเน็ตหลุดแล้วนะครับ perk ของนักไวโอลินก็ ประมาณนี้นะครับ จะมีสลับ skill มี perk หูแล้วก็มีตาแดง สาวน้อยเกือบโดนแล้ว นี่ก็ perk สาวน้อยนะครับ นี่ perk ผม perk น้ำหอม โอเค โดนแล้วทีหนึ่ง สาวน้อยจุกไป ประมาณสองเครื่อง โอ้โหโดนไปแล้วครับ น้อยโดนไปแล้ว นักไวโอลินก็น่าจะดูเครื่องสองฝั่ง แล้วก็ได้ตีไปเลย อ้าวตีโดนเก้าอี้ เขาจะตีแบบนี้นะครับ
มันเยอะมาก
นักปรุงน้ำหอมพร้อมช่วยแล้ว เดี๋ยวนักปรุงน้ำหอมจังหวะนี้ล้มไปแล้วครับ เครื่องเตรียมแล้วก็จุดเลยครับ แล้วสาวน้อยก็โดน นักปรุงน้ำหอมมีไทยเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่นักกีตาร์ก็เปิดอยู่นะครับ แล้วก็ล้มเป็นที่เรียบร้อยครับ เรียบร้อยตายแน่นอน อ้าวยังไม่ตายเหรอนี่ โอเคครับขอโทษครับ รอนักปรุงแป๊บนึง ยังจะไงออกเลยใช่ไหมโอเคยังไม่ออก แล้วก็ออกไปเลย นี่แหละครับผมเอาแมลงมาควบคุม แต่ผมไม่ได้เชื่อหรอกครับเพราะยังไง ฮันเตอร์ก็มีตาแดงครับ ยังไงผมก็เชื่อก็ล้มอยู่ดี นี่แหละครับผมเห็นแล้วว่าฮันจะ teleport มาผมก็เลยวิ่งเข้าประตูไปเลย เรียบร้อยเสมอ โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ